ไปดูที่
ครับ
เป๊ป กวาร์ดิโอลาอืม
ยูซีแอล นะครับผมคืนนี้เป็นค่ำคืนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมไปดูความพร้อมกันหน่อยนะครับ
อืม
เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมทีมจากอังกฤษลงสนาม
ค่ะ
สาม ทีมนะครับคืนนี้นะครับผมไปดูเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันก่อนนะครับ เพิ่งได้ยินครับขออภัย <laughs> ทีมงานถามมาว่าได้ยินได้ยินเสียงในหูไหมนะครับเพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ได้ยินไหมครับ
อ่ะ
อ๋อได้ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะต้องขอขอบคุณ โมโนแม็กซ์ ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
นะดูพรีเมียร์ลีกดู เอฟ เอ คัพก็ดูได้ที่ โมโนแม็กซ์ ด้วยนะคะ
อ่า นะครับผมต้องขอบคุณนะครับไฮไลท์สวยๆนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ
ใช่แล้ว
ดูกันที่เรื่องสถิติก่อนนะครับเขากำลังจะคุมแมนซิตี้เล่น ยู ซี แอล นะครับครบหนึ่งร้อยนัดตอนนี้นะครับผ่านไปเก้าสิบเก้านัดเนี่ยเขาเก็บชัยชนะไปหกสิบสองเสมอสิบเก้าแล้วก็แพ้แค่สิบแปดนะครับสถานการณ์ตอนนี้รั้งอันดับสี่ของตารางรอบลีกเฟสนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีเก็บชัยชนะนะครับในแมตช์ที่จะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ซิตี้ค่อนข้างจะ สถานการณ์ดีในการอยู่แปดอันดับแรก
อืม
ไม่ต้องไปเตะเพลย์ออฟนะครับแล้วก็เข้าสู่รอบน็อกเอาท์อัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งตัวเป๊ปเองเนี่ยบอกในงานแถลงข่าวครับ ผมไม่รู้ว่านักข่าวถามว่าอะไรนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเริ่มแก่แล้วนะครับทุกสัปดาห์เนี่ยมีความสำคัญนะครับเราผ่านมาทุกฤดูกาลแล้วก็หวังว่าฤดูกาลหน้าเราก็จะผ่านมาได้เช่นกันนะครับ
นะ
มันพิเศษสำหรับผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็ทุกคนที่ได้ท้าทายตัวเองกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปนะครับ หมายถึงการลงเล่นรายการนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเขาก็บอกนะครับแม้ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ผิดหวังมากกว่าช่วงเวลาดีๆแต่ว่าช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
อืม
ที่แมนซิตี้เนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มทุกฤดูกาลยกเว้นซีซั่นที่แล้วที่มันใช้รูปแบบใหม่นะครับแต่ก็แน่นอนครับเขาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยอมรับว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันยากลำบากอยู่แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับ ซิตี้นะครับเป็นทีมอังกฤษ ที่ผ่านเข้าร่วมแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกทีมเดียวนะครับตลอด สิบสี่ ฤดูกาลหลังสุดนะครับทีมอื่นนี่ก็
อืม มาบ้างไม่มาบ้าง
มาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมแล้วก็เป๊ปเองก็พาทีมคว้าแชมป์หนึ่งสมัย
ค่ะ
นะครับรองแชมป์หนึ่งสมัยแล้วก็คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่าไปหนึ่งสมัยด้วยนะครับ
อืม นะคะ
แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ใช่ก็คือมีขอโทษนะคะเป๊ป
เออ
กวาร์ดิโอลาก็ขอโทษช่างภาพถ่ายทอดสดหลังจากที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้นิวคาสเซิลที่หลายๆคนเมื่อวานวันนั้นเราอยู่หรือนี่เราอยู่กับภาคอยู่กับภาคใช่ที่ยังงงว่า
นี่ ไม่ใช่ เขาไปดึงหูอะ
เขาไปเออไปโวยวายอะไรกับกับเออเขาเรียก
เนี่ย
Steadicam นะ
อ่า
ซึ่งเขาก็บอกว่าผมขอโทษนะผมรู้สึกละอายใจไม่ชอบเลยที่แบบตัวเองทำอะไรแบบนั้นลงไปอ่ะผมก็ยอมรับว่าผมเป็นผมเนาะไม่ใช่คน perfect แม้ว่าจะคุมทีมพันนัดแล้วแต่ก็ยังก่อความผิดพลาดแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมก็ปกป้องทีมของผมแหละด้วยเหตุนี้มันจึงไม่มีอะไรน่าสงสัยจังหวะนั้นนี่แต่ไม่ดูเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบช่างภาพเขาไปถ่ายหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เออ ไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามันต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรแต่รู้ว่าช็อตที่เขาถูก ถูกแคปมาแล้วแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ เดินไปหาแล้วก็ดึงหูฟัง
ดึงหูฟัง
แล้วก็ตะโกนใส่
เอ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะ
มือ เนี่ย
เออ
คือให้เดาอาจจะแบบ
เนี่ย
moment นั้นกำลังหงุดหงิดอ่ะแล้วตากล้องก็ตามถ่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นไง
เออ อ่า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 
เออ
ถ้าถ้าให้แบบมา
แต่ก็เป็นหน้าที่เขาป่ะเขาก็ต้องตามถ่ายไง
อ่า ถ้าให้แบบมโนหน่อยก็แบบว่า โอ๊ย ไปพ้นพ้นสักที
เออ
อะไรหงุดหงิด
ตามถ่ายเลยดูดิไป
แล้ว
ไปเอาหู
มันก็มีช็อตต่อเนื่องด้วยนะ ที่เขาไป ไปเหมือนแบบไป ไปคุยแบบจริงจังกับบรูโน่กิมาไลในอุโมงค์มั้งแต่เขาบอกไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
ก็คุยกันด้วยความเคารพอยู่แล้วเอออารมณ์ขึ้น
อืม โมโหแหละอารมณ์ขึ้นนั่นแหละนะคะแต่ความพร้อมในเกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะต้องปรับทีมเหมือนกันนะคะขาดโรดรีโควาซิชที่บาดเจ็บอยู่ทั้งคู่แต่ภาพรวมอื่นๆเนี่ยจัดว่าพร้อมแหละนะก็น่าจะมีโอกาสหมุนเวียนนักเตะบางตำแหน่งจากเกมที่แพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์นะก็น่าจะมีแบบอย่างจอห์นสโตนเนี่ยค่ะมีไรเดอร์ซาวินโยที่จะได้ออกสตาร์ทบ้าง
ครับ
เอ่อฮาแลนด์ก็จะต้องลงในเกมนี้นะคิดว่าน่าจะแบบไม่น่าจะเปลี่ยนตัวหลักที่เหลือก็น่าจะลงสนามครบนะผู้รักษาประตูก็ยังต้องเป็นดอนนารุมม่านั่นแหละนะคะกวาดิโอกอนซาเลสฟิลโฟเดนโดกูอะไรอย่างนี้นะส่วนกวาดิโอเองก็บอกนะคะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะล่าแชมป์ทุกถ้วยค่ะนี่เขาบอกว่าเชื่อว่าซิตี้ตอนนี้กลับมาอยู่ในเส้นทางแล้วแล้วก็จะท้าทายอย่างแข็งแกร่งในทุกรายการในฤดูกาลนี้นะก็เป็นการแถลงข่าวก่อนที่จะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนั่นแหละหลังจากที่ถูกถามเรื่องฟอร์มการเล่นของเรือใบสีฟ้านะว่าเหมาะสมกับฟุตบอลถ้วยมากกว่าหรือเปล่า
อืม ใช่ อ่า อ่าใช่
กวาดิโอก็บอกว่าไม่คิดอย่างนั้นคิดว่าถ้วยไหนก็เหมาะเออแบบไหนก็เหมาะนะคะเราไม่ได้เล่นคนเดียวเราในในทีมเรามีดีอยู่แบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรแต่ละทีมก็ดีต่างกันแล้วก็การเล่นในบ้านน่ะนอกนอกบ้านเนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะซึ่งกวาดิโอก็บอกว่าเราชอบเล่นในบ้านมากกว่าไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกคาราบาวคัพเอฟเอคัพหรือพรีเมียร์ลีกในแง่จิตแต่ว่าในแง่จิตใจเราก็พร้อมสำหรับทุกเกมนะอยากจะโชว์ฟอร์มแล้วก็เล่นให้เต็มที่ที่สุดฤดูกาลนี้ก็ยังอีกยาวไกล
อืม ใช่ ครับ
นะคะส่วนมีการถามถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกวาดิโอก็บอกว่ายังเชื่อว่ามีอะไรอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นได้นะคะบอกผมไม่รู้จริงๆ
ใช่
สองสาม เดือนที่แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ที่แย่กว่าตอนนี้มาก
ใช่ใช่
นะแต่ว่าตอนนี้ต้องมองว่ามันยังมีเกมให้เล่นอีกมากมายแล้วเราก็ต้องเล่นไปทีละเกมจิตใจแบบต้องปลอดโปร่งที่สุดอะฟื้นฟูร่างกายให้เต็มที่ทุกเกมเนี่ยมีความสำคัญเนี่ยคือเหตุผลที่เราเล่นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรายการไหนก็อยากที่จะชนะได้ทุกเกมอืม
อืม นะครับ
ไง ไง
<chuckles> นะครับผม ซิตี้
ค่ะ
ดีนะ โห แล้วสัปดาห์นี้นะ ฝั่งลอนดอนเขายิ้มแย้มมากนะ
อืมเขามีความสุข
เออ ฝั่งแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลติดติดกันนี่มันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ สอง
มืดอยู่
แมนเชสเตอร์สองสีแพ้หมด
เมื่อมืดอยู่
เลยไปฝั่งลิเวอร์พูลนิดนึง
ก็มืดอยู่เออนะมีเอเวอร์ตันเนี่ยเขาร่าเริงอยู่หนึ่งทีมนะฝั่งข้างบน
มืดอยู่เหมือนกัน เอ อนะครับ